กระบี่กำลังจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาด แปดร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ ในขณะที่ทั้งปีนั้นชาวกระบี่ใช้ไฟเพียง หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ต่อปีเท่านั้น คำถามก็คือ ทำไมต้องมีโรงไฟฟ้าที่จังหวัดกระบี่ ชาวกระบี่ได้อะไรจากการเสียสละในครั้งนี้ จริงหรือไม่ที่ประเทศไทยกำลังขาดแคลนไฟฟ้า จำเป็นต้องเร่งสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น ไปติดตามได้ในโรงไฟฟ้าถ่านหิน มหันตภัยอันดามัน แผนแม่บทการไฟฟ้าที่สวนกระแสการพัฒนาให้กระบี่เป็นเมืองสีเขียว ชาวกระบี่จึงมีคำตอบชัดเจนว่าไม่เอาถ่านหิน เหตุผลเดียวคือถ่านหินจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อวิถีชุมชน อาชีพประมง สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล การท่องเที่ยว และสุขภาพของชาวบ้านอย่างรุนแรง
เพราะเวลาจะออกอวนอะไรอะ เวลาตกปลา ปลามันเป็นพิษแล้วพอกินเข้าไปมันจะเป็นโรค
อือฮึ ตัวเรากล้าว่ายน้ำไหมถ้าเผื่อว่ามีโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ไม่กล้า
เพราะอะไร
เพราะว่าตัวเราจะเป็นโรคติดโรคหลายชนิด
อือฮึ เห็นบอกมีสารอะไรนะที่ที่ที่นี่นะ
สารก่อมะเร็ง
อือฮึ
ถ้าอยากสร้างโรงไฟฟ้าต้องผ่านพวกเราไปให้หมดก่อน
อืม
กระบี่นะ ได้ประกาศตัวมานานหลายปีแล้ว ว่าเราจะเป็น green city ซึ่งเราก็ค่อยทำมาทีละขั้นตอน ซึ่งอาจจะไม่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากนัก แต่มันเป็นยุทธศาสตร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ประกาศจริงๆเป็น สองพันสิบสอง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามาทำมานานแล้ว ซึ่งเราทำเนี่ยเราพึ่งตัวเองเป็นหลัก เพราะว่าเราไม่ได้พึ่งนโยบายของรัฐ มันพึ่งไม่ได้
แผนแม่บทการลงทุนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กำหนดขึ้นภายใต้มติคณะรัฐมนตรี โดยจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดกำลังผลิต แปดร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ และโครงการท่าเทียบเรือขนถ่ายถ่านหินที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ แผนแม่บทพลังงานไฟฟ้าของไทย ซึ่งเป็นแผนระยะยาว ยี่สิบ ปี แต่ในความเป็นจริง ปรับเปลี่ยนทุกปีไม่มีความแน่นอนการปรับเปลี่ยนครั้งหลังสุดจะลดการใช้ก๊าซเพิ่มพลังการผลิตโดยถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงมากขึ้น
เขามีการให้เหตุผลว่าประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้ามากเกินไป แล้วทำให้มีความเสี่ยงทั้งแบบเหมือน สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ แต่แต่ว่า เหตุผลนี้น่า น่าตั้งข้อสงสัยนะครับว่า เนี่ยเราเพิ่งจะมีการผมเห็นข่าวเพิ่งจะมีการเซ็นสัญญากับโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าเอกชนขนาดใหญ่หรือว่า ไอ พี พี เนี่ยจำนวน ห้าพัน เมกะวัตต์
ชาวบ้านชุมชนเกาะปอ ชุมชนเกาะศรีบอยา และชุมชนปกาไสจังหวัดกระบี่ อยู่กับโรงไฟฟ้าถ่านหินลิกไนท์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด กระทั่งปัจจุบันใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิง ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากโรงไฟฟ้าที่ส่งผลกระทบต่อทั้งคน พืช และสัตว์
ที่กระบี่เป็นเดิมเนี่ยเป็นถ่านหินลิกไนท์ซึ่งเป็นความภูมิใจของคนกระบี่ว่าเราเนี่ยมีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ผลิตไฟฟ้าให้กับประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เอ่อโรงไฟฟ้าก็ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองขนานซึ่งอยู่ติดกับ หมู่ที่สี่ตำบลปากาไสซึ่งเป็นบ้านที่ผมอยู่ ครับเดิมเดิมทีเนี่ยด้วยประชาชนก็ไม่มากนักที่ในแถบนั้น เอ่อแล้วก็ในเรื่องของอันตรายที่เกิดจากถ่านหินทุกคนก็ไม่ค่อยจะรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งได้เลิกใช้ถ่านหินไปก็คือ เอ่อเช้าเช้าขึ้นมาเอ่อจะมีหมอกควันเต็มหมู่บ้าน หมอกควันแล้วก็ ฝุ่นละอองที่เป็นสีดำถ้าเมื่อเรานั่งแล้วเราลูบไปตามพื้นก็จะติดมือดำๆในโอ่งน้ำ ที่รองน้ำฝนก็จะมีคราบสีดำ นะครับต้องรื้อออกเป็นบ่อยๆสามเดือนสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วน้ำฝนที่เกิดมาเนี่ยทำให้เด็กเนี่ย เกิดผดผื่นคัน แล้วเป็นโรคกลัวฝน โตโดนน้ำฝนก็จะคันถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับ แล้ว เอ่อเมื่อฝุ่นละอองมาเยอะๆเนี่ยคนก็เขาก็อยู่เป็นปกติอ่ะ เพราะเขาไม่รู้ ต่อมาสักประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คนเริ่มเป็นโรคมะเร็งตาย ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ จนปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบคน
มลพิษที่สะสมเข้าสู่ร่างกายจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงถ่านหินจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถ่านหินไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดของพลังงาน
ไอชาวบ้านที่ได้รับการอพยพออกมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วเนี่ยแต่ว่าในสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์คือ ออกมาจากบ้านเก่าใช่จริงแต่ว่ามันก็หอบสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์มาด้วยเอาความเจ็บป่วยเข้ามาด้วย
คนกระบี่นั้นเพิ่งรู้ว่าจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่นำเข้าจากต่างประเทศเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาเริ่มพูดคุยรวมตัวกันและตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดกฟผ.ไม่บอกความจริงกับชาวบ้าน เมื่อขาดข้อมูลผลดีผลเสียชาวบ้านจึงต่อต้านการเข้าพื้นที่ของกฟผ.การคัดค้านของชาวบ้านทำให้กฟผ.ต้องเปลี่ยนจุดสร้างท่าเทียบเรือเดิมกำหนดจะสร้างที่ตำบลประกาไสยมาสร้างที่แหลมหินตำบลตลิ่งชัน
ท่าเรือ เดิมเนี่ยท่าเรือก็จะทำที่คลองปากาใสในโครงการซึ่งเป็นโครงการเดียวกันเนี่ยเขาก็เปลี่ยนท่าเรือมาสามท่าแล้ว ทีนี้คนที่เข้าไปรับศึกษาบริษัทที่รับศึกษาเนี่ยเอครั้งก่อนเนี่ยเขาก็เลิกไปเขาทำแค่คอสองโรงไฟฟ้าท่าเรือก็ทิ้งไป ต่อมาเนี่ยปรากฏว่าไปทำท่าเรือที่คลองรั้วโดยจ้างอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเราก็มองว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการเดียวกัน ความจริงเนี่ยมันต้องทำร่วมกันไม่จำเป็นไม่ควรจะแยก
ตั้งไฟฟ้านี้ไม่ไม่เคยให้ข้อมูลกับชาวบ้านเลยนะ ซึ่งก็พออยู่ๆก็เขามา มาเริ่มตั้งทำอะไรก็นึงที่โรงเรียน คลองรั้วบ้านคลองรั้ว ซึ่งทีนี้ก็ ชาวบ้าน ไปรู้ว่าเขามาแจกเรือ ซึ่งทีนี้ก็ โอ้รู้รู้เขามาทำก่อนนึงวะพอเขามาทำก่อนนึงก็ มันเพื่อชาวบ้านก็รู้ว่าตอนที่ว่าเขาให้ ข้อมูลในไรแต่ว่าความคิดเห็นของชาวบ้านว่าจะทำบันทึกกันแต่ว่าเขา ก็ความคิดเห็นจากชาวบ้าน ครับ ซึ่งชาวบ้านก็ชาวบ้านของรัวคือไม่รู้เรื่องก็คือไปดับเรือแล้วก็คือลบ คือคนที่ก็ลันตานู้แล้วก็คนที่ตกรากก้อนนู้ก็มากัดการกัน ก็รู้ว่า ไอ้นั้นก็มาทำก่อนนึงเลยว่าบอกเขามาทำก่อนนึงก็ คือชาวบ้านไปรู้มาวันนั้นและซึ่งทีหลังก็คือมารวมตัวกัน ว่าเขาจะทำจะตั้งตาเทียบเรือเพื่อ ลำเลียงถ่านหินไปยังโรงไฟฟ้า ซึ่งทีนี้ชาวบ้านก็รวมตัวขึ้นขึ้นกัดการทันที
แบบว่าไม่รู้ชัดเจนไม่ว่าผู้นำก็ไม่บอกมาล่วงหน้าเลย
อืม
เธอก็เลยจากบ้านตาพอรู้ก็ ต่อต้านอย่างแรง
ต่อ
มันเตทำมาหากินของชาวบ้านโดยทางผ่านนั้น ทางเดินเรือ
เส้นทางที่ถ่านหินผ่านมานี่คือทางผ่าน
ทางผ่านของชาวบ้าน
อืม
ทางตีทางเดินเรือของชาวบ้าน ถ้าจะมีหันไรตรงนั้นแล้วชาวบ้านก็วางกันแถวนั้นแหละ
วางอวนวางอะไรแท่นั้นเลย
แถวนั้นทางเพนทางที่ก็ทำถูกท่านี้นั้น
ครับ
ถ้าชาวบ้านเลยขาน
มรสุมที่ผ่านเข้ามาที่อ่าวกระบี่ ก็คงเหมือนกับมรสุมชีวิตของคนที่นี่ พวกเขาอยู่ด้วยความหวาดผวาว่า โรงไฟฟ้าถ่านหิน และท่าเทียบเรือขนถ่านหิน จะมีผลต่อสภาพชีวิต วัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติของพวกเขาอย่างไร ชาวบ้านแหลมหิน ชาวบ้านคลองรั้ว ไม่เคยรับรู้เลยว่า โรงไฟฟ้าถ่านหิน และท่าเทียบเรือขนถ่านหิน จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและทรัพยากรธรรมชาติของคนกระบี่ไปอย่างไร
ได้ข้าวมาว่าเขาจะมาสำรวจ พอเขาจะมาสำรวจก็ ชาวบ้านก็รวมตัวคือเอา เรือไป ไปกว้างที่ว่าเขาที่มาสำรวจทางทะเลเนาะ ก็ชาวบ้านไป เอาเรือไปกว้างนี่กว้างแถวแถวนี้ ซึ่งเป้มันมาจากแหลมกรวด ก็คือชาวบ้านเอาเรือมากว้างแถวนี้ว่า เขาป่าเรือเป้มาสำรวจแล้ว ชาวบ้านเอาเรือไปกว้างพอเอาเรือไปกว้างซึ่ง มันตั้งกว่าก็ต้องแบบว่าคนมีอิทธิพลนักคิดอะไรแบบนั้นเลยคือมา อะไรอ่ะ มาป่าเรือป่าเรือเป้มา ไอ้พุทธตำรวจนั้น ถ้าจะว่าชาวบ้านไม่ไม่ถอยคือเขาจะเอาเป้มามาจนเรือชาวบ้าน พอจนชาวบ้านก็ไม่ถอย ก็เขาวิ่งลบไป พอผมปานักข้าวไปแล้วก็วิ่งลบพอวิ่งลบซึ่ง เขาคิดว่า ไอ้นั้นเลวเลยนะหรือว่ายังได้ยินเสียงปืนดัง ตามนัดลาว
วันที่เขามาเจาะเรือวันนั้นนั้นถึงเราก็คว้างเรือเป็น เจ็ดแปดสิบลำคว้างนาไปว่าแม่กัน แม่เจาะเลยพาลูกไปกันพาลูกเด็กแดงไปหมด แล้วถึงพอเขามาถึงเขาวัน เขาเขามา เขาวันเนามาเขามาปรึกษาได้เราวันว่า ว่าถ้าเขาไม่ยอมมันเนาะก็ชนก็เราว่าชนก็ชนแล้วเนาะ ถึงก็เราส่งลูกขึ้นมาก่อนอย่างเราถึงปามเลยเนาะอย่างเต็มหมดเนาะก็คว้างเรือนั้นส่งลูกขึ้นมาก่อนชนก็ชนแต่ว่า ต้องได้ขึ้นช่วงบ่ายเลยตีอา ค่ะเขายิงคู่ซ้ำนัดลาวช่วงบ่าย เขายิงคู่ซ้ำนัด ก็เราก็ไม่ทำเปือเนาะตายก็ตาย ทำปือเราก็ไม่ยอม
ต่างต่างนู้นมีคุ้มกู้ต่อชาวบ้านไม่ไม่ไม่มีไม่มีใจความรุนแรงเล่นบันนันคือว่าต่อใจต่อต้าน
แต่วันนี้มันเริ่มมีความขัดแย้งตรงนี้เกิดขึ้น ซึ่งเราไม่สบายใจ เราเคยเตือนการไฟฟ้าว่าเฮ้ย เราไม่อยากให้คนกระบี่มันทะเลาะกันเองนะ เรามาพูดคุยกันอย่างจริงจังไหมคุณเปิดกว้างกว่านี้อีกไหม นะครับ มาดูว่าคนกระบี่เนี่ยภาคส่วนทุกภาคส่วนเขาคิดเห็นยังไง วันนี้มันผมได้ข่าวถึงขั้นที่มียิงปืนขู่ใช่ไหม ซึ่งมันมันไม่ใช่บ้านผมอะ บ้านผมไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ จะยังไงก็แล้วแต่ เราไม่เคยมี
คือในอดีตเนี่ยมันมีโครงมันมีวิธีการอย่างนี้มีมีรูปแบบการทำงานอย่างนี้มาแล้วบอกบ่อนอกก็เห็นหินกรูดก็เห็น ขัดแย้งกันถึงขนาดไหนสมัยคนที่อยู่สมัยนั้นก็คงจะทราบดีถึงขั้นปิดถนนถึงขั้นอื่นๆอีกมากเยอะแยะมากมายแล้วตอนจบมันเป็นยังไง มันก็ไม่มีทั้งโรงไฟฟ้าบ่อนอกไม่มีทั้งโรงไฟฟ้าหินกรูดแล้วก็ไม่มีก็เกิดความวุ่นวายสับสน
เมื่อชาวบ้านต่อต้านหนัก กฟผ.จึงส่งเอกสารชี้แจงข้อเท็จจริงและความจำเป็นแต่เลือกส่งไปที่แกนนำชาวบ้านเพียงบางรายในเอกสารบอกถึงความต้องการที่จะส่งบริษัทที่ปรึกษาเข้ามาสำรวจชั้นดินเพื่อก่อสร้างท่าเทียบเรือ แต่ไม่มีข้อมูลอื่นใดที่บอกข้อดีข้อเสียของโรงไฟฟ้าถ่านหินให้ชาวบ้านได้ทราบ ที่สำคัญจุดที่จะสร้างท่าเทียบเรือที่แหลมหินเป็นแนวร่องน้ำที่ชาวบ้านทำประมง ที่นี่คือแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านในช่วงฤดูมรสุมแปดเดือนที่ออกทะเลไม่ได้
ชาวบ้านที่มันคือมันกัดการนักกันตอนนี้บอกว่า มันบริเวณที่ ชาวบ้านทำกินทั้งเพอ่ะบอกว่า ไอ้มันเตะในอ่าวนี้
ตรงนั้นตรงนั้นคือท่าเทียบเรือที่จะสร้างขึ้นใหม่ใช่ไหมครับ
กับ
ซึ่งจะห่างจากจุด
ไอ้ห่างจาก ห่างจากสะพาน เนียนไปสองร้อยเมตร แล้วก็คือ ความความออกมาข้างนอกเนียนคือเขาเขาจะทำ ตาไอ้สะเบือกันโดยสะพานนี้ คือห่างแต่ห่างออกจากนี้ไปประมาณสองร้อยเมตร แต่ที่ที่นั้นเพราะว่านี่คือมันจะติดไปแนวเขตของชาวบ้าน เล่มินเลย ซึ่งที่นี่ชาวบ้านเล่มินตาว่าไม่ได้ วางอวนวางปลาอยู่แต่ๆนี้ ก็ไม่รู้ที่กินอะไร
ทะเลของคนที่นี่คืออะไร
คืออาชีพ
อือฮึ
อาชีพทะเล
อือฮึ
ไม่มีอาชีพอื่นเลยแค่นี้
อือฮึ แล้วอาชีพทะเลเห็นบอกว่าที่นี่เป็นทั้งธนาคาร
นั่นแหละธนาคารชาวบ้านเห็นธนาคารอยู่ในเล่
อือฮึ
ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ในเล่ไปกดไปห้าเที่ยวกด
อือฮึ
ไม่มีที่อื่น
ครับ บ้านเกาะปูตำบลเกาะศรีบอยาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่อีกหนึ่งชุมชนที่จะได้รับผลกระทบจากโรงไฟฟ้าถ่านหิน ชาวบ้านกำลังเริ่มพูดคุยถึงผลกระทบจากโครงการดังกล่าว เกาะปูตำบลเกาะศรีบอยาเป็นชุมชนชาวประมงที่มีแนวโน้มจะได้รับผลกระทบจากเรือขนถ่านหินผู้นำชาวบ้านบอกกับทีมข่าว Nation X Files ว่า ชาวบ้านรู้มาสองปีแล้วเรื่องโรงไฟฟ้าแต่สองปีที่กฟผ.ให้ข้อมูลชาวบ้านด้านเดียวคือเทคโนโลยีแต่ไม่เคยพูดถึงผลกระทบในด้านลบเลย
กระแสของชาวบ้านนะผมว่าทุกอย่างชาวบ้านเป็นผู้ตัดสินใจผมในนามของสมาคมคนรักเลกระบี่เนี่ยคือเครือข่ายประมงพื้นบ้านเนี่ย ก็พยายามต่อรองพูดคุย คือตอนนี้เริ่มทำการบ้านเริ่มทำให้ข้อมูลกับชาวบ้านนะครับเพราะสักพักหนึ่งเราคงจะได้รู้ว่า ชาวบ้านจะตัดสินใจอย่างไร ตอนนี้คือทุกอย่างชาวบ้านเป็นผู้ตัดสินใจหมด เราไม่ได้ตัดสินใจคนใดคนหนึ่ง
กรีนพีซลงพื้นที่สำรวจข้อมูลทำวิจัยมหาวิทยาลัยเลสำรวจข้อมูลพื้นฐานชาวบ้านที่เกาะปูเพื่อให้เห็นว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่ต้องพึ่งพาทะเล
จุดเริ่มต้นของโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือว่ามีการทำการรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่างที่ทราบก็คือว่า เมื่อเดือนที่ผ่านมามีการการทำเวทีรับฟังความคิดเห็นในเรื่องของกรณีท่าเทียบเรือถ่านหินที่คลองรั้วซึ่งเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าจะมีกระบวนการที่เขาเรียกว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ณเวลานี้เนี่ยก็คือหลายพื้นที่ในพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับทะเลซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายในการขนส่งถ่านหินของโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินของกระบี่เนี่ยอย่างน้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลกิโลเมตรที่ยาวตั้งแต่เกาะปอขึ้นไปตรงคลองรั้วเนี่ยคือประชาชนในพื้นที่เนี่ย เรียกร้องข้อมูล ซึ่งไม่ใช่แค่ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการโรงไฟฟ้าเท่านั้นแต่เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่เขาอยากจะรู้ว่าจะเกิดผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างในพื้นที่คราวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนก็คือว่าไม่ใช่เพียงแค่ผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่เท่านั้นสิ่งที่ชาวบ้านจะต้องทำข้อมูลเพิ่มขึ้นก็คือว่าเขาจะต้องสำรวจทรัพยากรที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองซึ่งสิ่งที่เขาสำรวจกำลังเริ่มจะทำนี้เป็นตัวบ่งชี้ชัดเจนว่าในรายงาน อี ไอ เอ หรือ อี เอช ไอ เอ ฉบับของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไม่มีระบุไว้ในนั้น จริงๆแล้วถ้าพูดกันเรื่องของการวิจัยที่มาจากชาวบ้านเองเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์แค่ว่าชาวบ้านจะเอาหรือไม่เอาโรงไฟฟ้าแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือฐานความรู้ที่เกิดขึ้นในชุมชนชาวบ้านทุกคนเมื่อเห็นข้อมูลที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการทำข้อมูลเกิดขึ้นเลยในพื้นที่เขาจะเห็นว่าตัวเองพื้นที่ตัวเองชุมชนของตัวเองแล้วก็มันมีศักยภาพยังไงศักยภาพในการท่องเที่ยวหรือเปล่าศักยภาพในการที่จะพัฒนาให้เกิดการ ประมงอย่างยั่งยืนหรือเปล่าศักยภาพแบบนี้คนข้างนอกหรือเครือข่ายข้างนอกไม่สามารถตอบแทนชาวบ้านได้งั้นสิ่งที่เราต้องการทำก็คือว่าเมื่อชาวบ้านเป็นคนทำข้อมูลชาวบ้านทุกคนจะรู้ข้อมูลเมื่อชาวบ้านรู้ข้อมูลแล้วชาวบ้านถึงจะตัดสินใจเพื่อจะกำหนดว่าทิศทางการพัฒนาของพื้นที่ของตัวเองโดยเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ควรเป็นแบบไหน ค่ะ
สิ่งที่ต้องชั่งน้ำหนักก็คือการลงทุนด้านการพลังงานจะแลกกับการลงทุนด้านการท่องเที่ยวได้อย่างไร โรงไฟฟ้าถ่านหิน จะอยู่ร่วมกันกับแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกได้หรือไม่ เส้นทางลำเลียงขนถ่านหิน เรือขนถ่านหินจากท่าเทียบเรือเกาะปอ ต้องวิ่งผ่านเกาะลันตา เกาะพีพี เกาะที่มีชื่อเสียงติดอันดับโลกด้านการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการได้สำรวจความเห็นของนักท่องเที่ยว หากเรือขนถ่านหินวิ่งผ่านเกาะลันตา คำตอบที่ได้ก็คือ พวกเขาจะไม่กลับมาที่นี่อีกเลย นั่นหมายถึงรายได้จากการท่องเที่ยว และธุรกิจที่ต่อเนื่องจำนวนมหาศาลจะหายไป
เอาแบบชัดๆ เฉพาะกลุ่มสวีเดนชาติเดียวดีกว่านะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่กลุ่มของผู้ประกอบการสวีเดนไปหาข้อมูลจากประเทศเขาเองนะฮะก็คือ เอ่อเฉพาะนักท่องเที่ยวกลุ่มสวีเดนชาติเดียวเนี่ยทิ้งเงินไว้ที่เกาะลันตาปีหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน นะฮะก็คือถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยผมว่า น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่พัน ล้าน
สิ่งที่ชาวกระบี่ต้องเผชิญ หากมีโรงไฟฟ้าถ่านหินเกิดขึ้นคือ ผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำ ปากแม่น้ำกระบี่ ซึ่งมีความสำคัญระดับนานาชาติ รวมถึงผืนหญ้าทะเลที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ซึ่งอยู่ห่างจากโครงการเพียง สิบหก กิโลเมตร ที่สำคัญคือ ผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่นที่ต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาติในการดำรงชีวิต และประชาชนกว่าครึ่งล้านคนที่ต้องพึ่งพารายได้จากการทำประมงและการท่องเที่ยว
เราคุยกันเรื่องของความสมบูรณ์ของท้องทะเลในจังหวัดกระบี่ก่อนนะครับ อย่างแรกสุดเนี่ยกระบี่ตั้งอยู่ในทะเลอันดามัน เพราะฉะนั้นทะเลอันดามันเป็นทะเลที่มีความหลากหลายสูงที่สุดสูงกว่าทะเลในอ่าวไทยหลายเท่า นั่นคือข้อแรก ข้อที่สองคือกระบี่เป็นจังหวัดที่มีเกาะมากที่สุดในประเทศไทยมากกว่าร้อยกว่าเกาะ ข้อที่สามก็คือกระบี่เป็นจังหวัดที่มีระบบนิเวศครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นหาดทราย ไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลน ไม่ว่าจะเป็นแนวปะการังแหล่งหญ้าทะเลมีครบ ข้อที่สี่ก็คือพื้นที่ของกระบี่เองเนี่ยก็ได้รับประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ บางแห่งสวยงามติดระดับโลก เช่นหมู่เกาะพีพี บางแห่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับโลกแรมซาไซต์ที่พื้นที่ชุ่มน้ำ แม่น้ำกระบี่ชายฝั่งกระบี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูกันทั้งหมดแล้วเนี่ย เรารู้ความสมบูรณ์ของจังหวัดกระบี่เนี่ยติดหนึ่งในสามของจังหวัดที่มีทะเลสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยอย่างแน่นอน
ผมกลัวที่สุดนะว่าวันนี้เนี่ย การขุดลอก การขุดลอก กับเรื่องตะกอน ที่มัน จากเรือขนถ่ายก็ดีเรือเรือใหญ่ที่จะวิ่งเข้ามาก็ดีเนี่ย และขุดลอกร่องน้ำซึ่งมันใช้ขุดลอกบริเวณกว้างเนี่ย มันเป็นมันเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ในในเรื่องของ ในเรื่องของระบบนิเวศ มากที่สุดแหล่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ของน้อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อการขุดลอกเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นการขุดลอกหลายๆที่ที่ผ่านมาในประเทศไทยเนี่ย มันทำให้สภาพของบริเวณใกล้เคียง และ ต่อเนื่องไปเนี่ย มันมีผลกระทบเยอะนะ
ทีมข่าว Nation X Files ได้พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์ผู้บริหารของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แต่เราได้รับการชี้แจงว่าช่วงนี้ผู้บริหารของกฟผ.ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ไฟฟ้าที่ภาคใต้จึงไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ ถ้าโรงไฟฟ้าถ่านหินและท่าเรือขนถ่านหินเกิดขึ้น ความสุขและรอยยิ้มของคนกระบี่ จะยังมีอยู่ต่อไปอีกหรือไม่
อันดาอันดามัน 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 เมื่อออกเลลากวนดังหมูนางนวลหากิน อาบเหงื่อกายไหลริน ไม่สิ้นแรงพลัง หากจะมีเคราะห์ร้ายขอปลอดภัยถึงฝั่งคลื่นและลมบางบางช่วยนำทางให้ที จากกันไปชั่วคืนดังหมื่นคืนวัน
โรงไฟฟ้าถ่านหินเป็นความมั่นคงด้านพลังงานหรือความมั่นคงของบริษัทพลังงาน ทะเลอันดามันที่กำลังจะกลายเป็นทะเลอ่าวไทย นั่นหมายความว่าแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่สร้างรายได้ปีละหลายแสนล้านบาทต้องมีอันล่มสลาย คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการ Nation X Files ได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และสามารถแสดงความคิดเห็นได้ทาง Facebook เพื่อรุ้นรับเสื้อรายการ Nation X Files สัปดาห์ละ ห้า ตัว
อันดาอันดามัน อันดาอันดามัน